สวัสดีครับ Legal iNDy VARiETY เนติมหาชนทางช่อง YouTube นะครับ คลิปนี้มีข่าวแจ้งข่าวดีนะฮะสำหรับท่านที่จะสอบเนติบัณฑิตอัยการผู้ช่วย หรือแม้กระทั่งสอบผู้ช่วยผู้พิพากษานะครับ ท่านฐิติมา แซ่เตียนะครับ หรือท่านหลานะครับ ซึ่งขณะนี้ท่านเป็นพนักงานอัยการนะฮะแล้วก็ท่านเคยเป็น ผู้ช่วยผู้พิพากษามาแล้ว โดยท่านเป็นเนติบัณฑิตเกียรตินิยมคนที่2ของประเทศไทยนะครับ ท่านจะนำเสนอ ข้อบกพร่องนะครับ ในการเขียนตอบข้อสอบอัยการผู้ช่วยสนามใหญ่ ในวันที่ 24 มิถุนายน 2566 เวลา 9 นาฬิกานะครับ วันเสาร์ที่ 24 มิถุนายน 2566 เวลา 9 นาฬิกาทางเพจของท่านฐิติมา แซ่เตีย เข้า Facebook แล้ว search คำ ว่าฐิติมา แซ่เตียเลยนะครับชื่อของท่านเอง การนำเสนอน่าจะเป็นประโยชน์ น่าจะฟังย้อนหลังได้ แต่ถ้าท่าน ไปฟังสดหรือดูสดๆเนี่ยนะท่านสงสัยก็อาจจะได้ถามนะแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าท่านจะให้โอกาสได้พูดคุยหรือมีเวลาที่จะตอบคำถามได้มากน้อยเพียงใดแต่ท่านลองไปฟังสดๆดูนะครับ โดยผมเห็นว่านะครับการ อุดช่องโหว่นะครับหรือการอุดรอยรั่วเนี่ยทำได้ง่ายกว่า การที่จะ ไปเพิ่มข้อที่มันได้8ได้9อยู่แล้ว ซึ่งผมเคยทำคลิปแล้วหลายๆคลิปนะวิเคราะห์ให้ฟังว่า คะแนนที่เพิ่มสมมติว่าเราอยากได้เพิ่ม2คะแนนจาก8ไป10เนี่ยทำได้ยาก แต่ว่าจากคะแนนจาก5ไป7 5ไป8 6ไป8อย่างเงี้ยทำได้ง่ายกว่า8ไป10เพราะว่าเราตอบไม่ครบเราตอบไม่ตรงประเด็น เราสามารถฝึกได้ซ่อมได้ง่ายกว่าการที่เราทำสมบูรณ์ทำภาษาอีสานเรียกว่าทำสุดเถียดแล้ว ทำยังไงให้มันได้อีก2คะแนนจาก8ไป10เนี่ยมันยาก นะครับ แต่ทำจากคะแนนน้อยๆเนี่ยไปถึงคะแนนผ่านเนี่ยผมในความเห็นผมว่าทำได้ง่ายกว่า เพราะฉะนั้นก็ลองมาดูว่าท่านหลานะฮะกับ ท่านอีกท่านหนึ่งเนี่ยที่เป็นพี่ชายว่าจะไลฟ์สดเนี่ยเขาก็เป็นพนักงานอัยการด้วยกันถ้า เข้าใจไม่ผิดนะฮะ สำหรับท่านที่จะสอบกฎหมายปกครอง ในความเห็นผมก็อาจจะฟังแล้วนำมาประยุกต์ใช้ได้ด้วย เพียงแต่วิธีการเขียนนี่อาจจะแตกต่างจากกฎหมายฝั่งของศาลยุติธรรมพอประมาณหนึ่ง แต่ กฎหมายทั้งฝั่งศาลปกครองและศาลยุติธรรมล้วนแล้วแต่ต้อง จับประเด็นหรือรู้ว่าคำถามเขาถามอะไรครับส่วนวิธีการถ่ายทอดนั้นแตกต่างกันอย่างแน่นอน แต่ก็นำไปใช้ประยุกต์ด้วยกันได้คลุกคลีกันได้ ในฐานะที่ผมเคยคลุกคลีทั้งฝั่งกฎหมายปกครองและฝั่งของศาลยุติธรรมมาประมาณหนึ่งนะครับ เห็นว่า มันเอื้อกันได้ คือมันเหมือนกับวงกลม2วงกลมซ้อนกันอยู่ มีพื้นที่ของกฎหมายของศาลยุติธรรม มีพื้นที่ของกฎหมายปกครอง และในขณะเดียวกันก็มีพื้นที่ตรงกลางอยู่ มันจะไม่ขาดกันเลยสักทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกช่อง Legal iNDy VARiETY ก็เข้าไปในเพจ Facebook ของท่านเลยนะฮะ search คำว่าฐิติมา แซ่เตียได้เลย ผมก็ขออนุญาตท่านนะโอกาสนี้เห็นว่าเปิดโดย Public นะฮะ ก็คงจะไม่เป็นไรเพื่อประโยชน์สาธารณะ ด้วยกันนะฮะ ก็ขอบพระคุณท่านฐิติมา แซ่เตีย แล้วก็พี่ชายนะฮะ ท่านวีรชนใช่ไหม ถ้าผมสะกดผิดอ่านขอโทษด้วยนะฮะ ในการที่จะ ไลฟ์สดในวันเสาร์ที่ 24 มิถุนายน 2566 นะครับ เวลา 9 นาฬิกา อย่าลืมนะครับ ผมเองก็ถ้ามีเวลาผมก็จะฟังไปด้วยเช่นกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วก็ขอบพระคุณท่านฐิติมา แซ่เตีย แล้วก็พี่ชายที่แสนดี อีกคนหนึ่งอีกท่านหนึ่งนะฮะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ